ตัด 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 แล้วก็ตัด TAZAWA เครื่องตัดหญ้าข้อแข็ง 411 Pro ลานดึงเบา สตาร์ทง่าย ทีเดียวติดแน่นอน ตัดหญ้าข้อแข็ง TAZAWA 411 Pro เครื่องยนต์เบนซิน 2 จังหวะ 41 ซีซี หัวเกียร์ขนาดใหญ่พร้อมคีบระบายความร้อนทำให้การตัดหญ้าของคุณใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น กาดขนาดใหญ่ป้องกันการกระเด็นได้อย่างดี ไม่ว่าจะใช้กับพื้นที่ที่มีหญ้ารกแบบนี้ หรือหญ้าที่มีความสูงขนาดนี้ก็สามารถใช้งานได้สบาย เครื่องตัดหญ้าข้อแข็ง TAZAWA 411 Pro เครื่องเดียวรู้เรื่อง